แม่บัวเลิศสวัสดีครับจากนนสันสานะครับสวัสดีครับมุนอุยปูจากแม่บัวเลิศดิเลกายิวยิว สวัสดีคุณดิเลกค่ะจากแม่บัวเลิศนะครับผมแม่บัวเลิศ บ้านหลังค่า เดียวค่ะฝากด้วยทุกคนนะคะนะครับ ฝากแม่บัวเลิศด้วยเด้อนะครับแม่บัวเลิศเป็นการหลังค่าเดียวเนาะ บ่เป็นหยังแม่บัวเลิศเนาะค่อยๆไปค่อยๆไป อ่า ตอนนี้หลังคาหนึ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ค่อยๆขยายขยายไปแล้วก็ตะไดเนาะ อ่าถ้าว่าหลังคาเดียวก็ก็เมื่อยนิดนึงแม่เด้อ เมื่อยนิดนึงถ้ามีถ้าพ่อมีพ่อไหวก็เอาจาก อ่าสอง สองหาสามหลังคาเนาะสองสามหลังคา อ่าบ้านหลังเฮาก็จะได้พักผ่อนเนาะพักผ่อนนะครับ อืมบ้านหลังก็พักผ่อน นะครับเพิ่นก็มีหลังคาเดียวแม่บัวเลิศว่าฝากแม่บัวเลิศด้วยนะครับหนึ่งคนเด้อนะครับ อ่าใจสั่งมาว่าน้อยๆสั้นๆ ใจสั่งมาก็ ใจสั่งมาก็มาได้ <coughs> แม่น เออ เห็นบ่ล่ะถ้าผมพูดความจริง บางคนจะรับไม่ได้บ่าวเส็งทำช่องมาหนึ่งปี รู้ซอด พุดคนทำ YouTube เห็นบ่ล่ะถ้าผมพูดความจริงบางคน จะรับไม่ได้ บ่าวเส็ง ทำช่องมาหนึ่งปี รู้ซอดพุด คนทำอยู่ <laughs> นะครับ อ่า อ่ายายหลานก็ยิ้วยิ้วใจสั่งมาเลิฟซาวเอสเลิฟซาวเอสนะครับมุนไอ้ปุ้ยหวัดดีจ้าจากยายหลานใจสั่งมาหวัดดีจ้าจากยายหลานนะครับแม่บ่ได้แก่หัวมานำนะครับ สวัสดีทุกบ้านอีกรอบครับจากใจสั่งมานะครับ อ่าอีกอีกสองนาทีเนาะอีกสองนาทีนะครับอีกสองนาทีนะครับอ่า กากาเนาะกากาแม่นที่ที่ผู้กองว่าเนาะนี่เป็นผู้กองว่า อ่า เฮาถ้าเฮายอมรับความจริงแล้วเอ่อมันก็ถือว่า อาจจะถูกเนาะถูกเสมอนะความจริงก็คือความจริง นะ <laughs> เออบ้านบ้านหลังบ้านหลังใหญ่เนาะอ่าในวงการทางการหลังใหญ่ที่ว่าลางคนก็จะไปรูปแบบใดก็มีแตกต่างกันไปอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะ นะครับผมเอายกมือบายบายทุกคนได้นะครับผมนะครับเหลือสองนาทีบ่เป็นหยังเนาะ อ่า <laughs> ใจสั่งมายังได้ประแจเออชิโล่งแล้วเออชิโล่งแล้วเนาะตอนนี้ให้เวลาไปหาบ้านพี่ๆคนต่อไปเด้ เนาะเอาเวลาสั้นๆนะเอามื้อละชั่วโมงมื้ออื่นผมจะไล่บ่ายโมงเด้อมื้ออื่นบ่ายโมงเนาะ ผมจะไล่บ่ายโมงเอานะครับ อ่ามื้อบ่ายบายทุกคนนะครับนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับผม ขอบคุณทุกคนเด้อนะครับผม อ่าใจสั่งมาวันหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเพิ่นว่าสวัสดีทุกบ้านอีกรอบใจใจสั่งมาเพิ่นว่านะครับบ๊ายบายครับ อ่า ใส่ประแจก่อน <laughs> เอา เอาใส่ประแจให้ก็ได้บ่เป็นหยัง อ่าใจสั่งมาจะได้ไปเจ โอ้ผมได้เอาได้มาเนาะ เอา ใจสั่งมากันเลยเนาะเพิ่นอยากได้ไปเจบ่เป็นหยังครับผม เห็นบ่นะ พี่หมูทองสัญญาณเตือนเลยบ่ได้ <laughs> พี่หมูทองขึ้นเวทีแล้ว <laughs> อ่า อ่าอามามีอามามีอุ้ยมาปิดท้ายใบรายการหน่อยบ่าวเส็ง <laughs> เออสวัสดีครับอามามี เออขอบคุณอะไรครับอามามีขอบคุณอะไรเด้อนะครับผม อ่าใส่ปัจจัยให้ใจสั่งมาก่อนเนาะ อ่าก็เห็นใจเห็นใจเพิ่นนะเห็นใจเพิ่นนะครับอ่า ใจสั่งมาก็เป็นบาวบาวคอนเนาะบาวคอนบาวคอน นะครับบาวคอน อ่าบาวคอนอ่า บาวคอน Channel นะบาวคอน Channel นะครับอืมอันนี้เป็นอ่าช่องช่องบ้านบ้านดันนะบ้านดัน นะบ้านดันของบาวคอน <laughs> เออเออเสื่องผมรีบ่เซ็งบ่ได้ดอกอ่ารีบ่เซ็งบ่ได้ดอกเพราะผมรู้จักนะครับรู้จักนะครับ ผมรู้จักแล้วนะครับผม อ่าอามะมีสบายดีจากผู้กองนะครับนะครับสวัสดีครับพี่มะมีจากพี่เพชรนะครับ อ่ามุนอุปุยสบายดีจากพี่มะมีสวัสดีครับแม่โบเลอร์จากพี่เพชรนะครับยาลังกายิ้วยิ้วยิ้วนะครับ อ่าดีครับน่ารักจังจากพี่เพชรนะครับผม อ่าน่าจะประมาณนี้แหละเนาะวันนี้นะ อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีพอดีเนาะ